โคมไฟหน้าในรถโตโยต้ามีกี่แบบ แต่ละแบบต่างกันอย่างไร ไปดูกัน โคมไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมไฟที่ได้รับความนิยมและราคาประหยัด มีประสิทธิภาพสูง ส่วนใหญ่จะใช้อยู่ในรถโตโยต้ารีโวข้อดีหักเหแสงได้ดีสว่างและนวลตา ราคาประหยัด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ส่วนใหญ่จะติดตั้งในรถที่ราคาสูง มาพร้อมกับหลอดไฟ LED ทำให้ดูสวยงามและลดแสงที่ฟุ้งกระจาย จะมีการติดตั้งในรูปแบบไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน เราเรียกว่า bi-beam LED มีใน ฟอร์จูนเนอร์ สุดท้ายโคมไฟแบบ LED ลักษณะคล้ายโปรเจคเตอร์ แต่จะแตกต่างที่แบบ LED ไม่มีเลนส์นูนลูกแก้ว อยู่ในโคมไฟหน้าเช่นรถ ฟอร์จูนเนอร์ LED หรือที่เรารู้จักกันในรถคุกกี้ วิธีแก้ทำยังไงล่ะ
Wow.
ใส่แว่นสิครับ ว้าว